สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ช่องสอนคางุระแดนนะฮะ วันนี้มาข้างๆเสียงเบานะฮะ เพราะตอนนี้นะ คนในบ้านนอนอยู่นะฮะทุกคน เพราะไม่รู้ว่า ผมคิดได้ไงมาอัดคลิปตอนนี้ เออใช่ ผมคิดได้ไงอัดคลิปตอนนี้นะ และที่อยู่ข้างหลังผมนะ ก็คือภูเขายักษ์นะฮะ ซึ่งภูเขานี้นะ มีขนาด มีขนาดความสูงที่สุดนะครับ อยู่เยอะมากๆนะ เดี๋ยวผมขอไปวัดก่อนนะทุกคน ก็น่าจะตรงยอดนะทุกคน ตรงยอดอะตรงยอด ตรงน่าจะตรงยอดตรงนี้แหละทุกคน น่าจะเป็นแบบตรงนี้ อยู่ในความสูง สองร้อยสามสิบเอ็ด บล็อกนะ ซึ่งถือว่ามันสูงมากๆนะ ดูจากก้อนเมฆเนี่ย ทะลุก้อนเมฆเลยอะทุกคน ทะลุก้อนเมฆอะทุกคน บอกเลย แบบโคตรเท่อะโคตรเท่ เดี๋ยวจะพาไปดูข้างล่าง ซึ่งนะ เราจะพาไปดูสำรวจตรงรอบๆภูเขานั้นนะ ตรงเนี้ยนะครับ มันจะ มันจะต้องมี powder snow นั่นไงทุกคน บอกพูดไม่ทันกับคำ powder snow นี่ หู หู โอ้โห ทุกคน powder snow เยอะมาก ซึ่งนะ powder snow ตอนนี้สามารถสปอนในธรรมชาติได้แล้วนะครับ ตบมือ ต้องตบมือเบาๆนะครับ คนในบ้านนอนอยู่นะ ไม่รู้อะผมคิดได้ไงมาคลิปตอนนี้ เออ แล้วผมจะบอกทำทำไมวะ ซึ่งนะภูเขานี้เสี่ยงในการเดินทางมากๆนะ แต่ถ้าจะดู snow powder snow กับ snow snowy snow นะ แบบง่ายๆนะ ก็คือ โหอันนี้ลึกจริง เออ นี่เป็นก้อนเลย แบบง่ายๆก็คือเราสังเกตอย่างแรกนะทุกคน อย่างแรกนะฮะ ก็คือ คืออะไรรู้ไหมฮะทุกคน ถ้าไม่รู้เดี๋ยวผมบอกให้ฟัง นะ วิธีสังเกตอย่างแรกนะฮะ ก็คือ เราต้องสังเกตจากเจ้า snowy snow ด้วยนะ ถ้าใครเล่นโหมดสร้างสรรค์นะ หรือเสพโหมดสร้างสรรค์อยู่นะ ก็จะรู้ ก็จะรู้ว่า มันไม่ มันไม่มีทางนะ มีบล็อกอันนี้ได้นะ ก็คืออีบล็อกสีขาวๆอันนี้นะ ถ้ามีนะ ก็จะเป็นบล็อกหิมะนะ เดี๋ยวหาบล็อกหิมะก่อน อันนี้ก็คือ snow ปกตินะฮะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างระหว่าง snow และ snowy snow กันดีกว่านะทุกคน อี snow เนี่ย ตรงเนี้ย มันจะคล้ายๆ snowy snow ใช่ไหม คือเหมือนแหละ เป็นญาติกันด้วย มันจะต่างกันตรงใช่ไหม ไอ้นี่มันเป็นน้ำ อันนี้มันเป็นเหมือนแบบ เราอัดน้ำ เราอัดหิมะให้แน่นน่ะ ส่วนไอ้ snowy snow เนี่ย ไอ้ powder snow เนี่ย เรียกผิดมาต้องนานเลย ไอ้ powder snow เนี่ย มันอะ มัน มันอะ มันเป็นหิมะที่ไม่ได้จับตัวเป็นก้อน แล้วมีแบบ เขาเรียกว่าแบบสามารถทำให้เราจมลงไปในหิมะได้อะ และผมจะ ซึ่งนะ อีภูเขานี้นะ ผมได้ ผมนะ ได้ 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 seed นะ ไอ seed ภูเขานี้ก็คือ setting อีกแล้ว ดูตามนะ ลบเจ็ดเจ็ดสองแปดสามหกหนึ่งสามแปด ซึ่งผมได้นะครับ ที่ไอ seed นี้นะ มาจากคุณไทม์ ไทม์ ไทเมอร์ทีวีนะ ผมไม่รู้อาชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็คือผมให้เครดิต เดี๋ยวผมก็จะให้เครดิตไว้ล่างคลิปนั่นแหละทุกคน ก็คือผมจะให้เครดิตเขานะ เครดิตช่องเขานะ ไว้นะ แล้วก็คืออย่าลืมไปดูคลิปเขาไปเยอะๆด้วย ผมติดตามเขาอยู่นะ ไม่ใช่แหละ ผมก็แบบดูอยู่อะแต่ไม่ได้ติดตามอะ อ่ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง ซึ่งนะ ไอ้ภูเขานี้นะ มันเป็น มัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด มันจะมีภูเขาสูงใช่ไหม ฉะนั้นนะ ทุกคนนะ เราก็ต้องใช้ หนึ่งจุดสิบเจ็ด เป็นหลักนะ ซึ่ง หนึ่งจุดสิบเจ็ด part หนึ่ง มันก็จะไม่ค่อยมีนะ หาภูเขาก็ไม่เจอนะ แต่ใช้ seed นี้มันก็จะเจอนั่นแหละนะทุกคน แต่ถ้าเป็น part สองนะ เราเจอแน่นอน เจอทุกทีด้วย ก็คือตอนนี้นะ ทางการของโมแจงนะครับ ได้ออกมาปล่อยตัวออกมาให้ทุกคนนะ ในคนเขาเล่นเล่น หนึ่งจุดสิบแปด นะฮะ เราจะเจอ biome ใหม่ๆนะ biome นี้ก็จะมีสาม biome ด้วยกันนะ เนี่ยแต่ผมจำชื่อมันไม่ได้หรอก เนี่ย ตรงนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้นะ แล้วเสียงผมนะก็เออขนาดนี้มันก็เพราะเออ ไม่รู้เหมือนกันแหละ แต่ตรงนี้วะมันมี powder snow เยอะมาก ซึ่งอีภูเขานี้นะเราจะสังเกตนะ คุณเคยรู้จักภูเขาเอเวอเรสต์ใช่ไหมฮะภูเขาที่สูงที่สุดในโลก แต่ภูเขานี้สูงกว่าเอเวอเรสต์นะครับ หนึ่งบล็อกเท่ากับหนึ่งลูกบาศก์เซนติเมตรฉะนั้น ฉะนั้นโลกไมน์คราฟก็เท่ากับดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง แสดงว่าอีภูเขานี้นะ มันสูงกว่าเอเวอเรสต์สิ่งถึงสิบถึงห้าเท่ากันเลยทีเดียวนะ ก็คือมันสูงสูงสูงแบบ สูงชิบชิบนะ สูงแบบชิบชิบมาเลยนะ คือนะ คือก้อนเมฆมีระดับความสูงใช่ไหมเป็นแบบนี้นะ แบบมันก็จะมีชั้นบรรยากาศของมันนะแสดงว่าอีภูเขานี้มันสูงกว่าเอเวอเรสต์นะครับ มากกว่าแสนเมตรเลยนะครับ คือเป็นกิโลเมตรอะเอาเป็นกิโลเมตรอะมากกว่าเป็นกิโลเมตรอะ คือเป็นกิโลเมตรอะ <laughs> ก็คือหมื่นกว่าเมตรอะหมื่นกว่าเมตรอะโหคิดดูดิ เอเวอเรสต์แค่แปดพันอะไอ้นี่หมื่นอะ คิดดู เป็นกิโล กว่าจะขึ้นได้ฮะ จะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกแน่นอนถ้ามันมีอยู่จริง บอกเลยว่าก้อนเมฆของไมน์คราฟแม่งเกือบชิด เกือบชิด เกือบชิดตรงแผ่นดินแล้ว เกือบชิดแผ่นดินเลยอะคือแบบ แม่งแบบแค่บินไปแบบแค่บินไป ขอลงขอลงจอดก่อนทุกคน ไหนลองลงลงไปตรงนั้นดิ สมมตินะเราบินนะพี่ เนี่ย แค่สองแค่หนึ่งร้อยแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบล็อกมันก็จะถึงแล้วอะ เนี่ยแค่หนึ่งร้อยสามเจ็ด บล็อกเนี่ย หนึ่งเลยและร้อยสี่หกนะ คือแบบไอ้ก้อนเมฆนี่มันเวอร์มากนะฮะ เออ ก็นี่มันเกมเหลี่ยมนี่หว่า ซึ่งนะไอ้ก้อนเมฆมันก็จะเหมือนหมอกมากเลย และนะ และถ้านะ หนึ่งจุดสิบเก้า มันมีอีกนะคะ ผมก็จะ บอกว่า ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นโอกาสสำหรับ ดี เอ็น อัปเดตมากกว่านะ คือ ดี เอ็น แบบ มันมีแค่เนี้ย ไม่มีอย่างอื่นบ้างอะ คือมีอย่างอื่นบ้างไหม ดี เอ็น อะ อย่างเช่นไบโอมใหม่อะ มีแค่สองสามไบโอมสี่สามไบโอมคือแบบ น่าเบื่อทุกคน หรือคน หรือคนที่เพิ่งเล่นใหม่ๆแม่งจะนึกว่าแบบ แม่งตีแต่มังกรอะเอาจริง คือเอาง่ายๆอะคือคนที่เพิ่งแบบศึกษา Minecraft ใหม่ๆ ก็คือนึกว่าตีแบบมังกรนั่นแหละ คือมันไปทำอย่างอื่นบ้างเลย คือแบบ อันนี้คือที่รีวิวภูเขาหรือว่าจะ มาบ่น Minecraft ดีเนี่ย อีก้อนเมฆตรงเนี้ย แค่ภูเขาตรงเนี้ย แค่ตรงนี้นะคุณ ถ้าเป็นชีวิตจริงมันโอ้โหอวกาศว่ะ Minecraft มันโอ้โหโคตรโคตรแบบโคตร genius genius ทุกคน genius genius Minecraft มีความ genius ซึ่งความ genius ของ Minecraft นะก็เยอะมากๆนะ คือโอ้โหน้ำทะเล ซึ่งนะคือ Minecraft นะ Microsoft เขาจะโมเดลนะ เขาจะทำให้มันดีขึ้นนะ ดีขึ้นนะทุกปีนะหนึ่งเวอร์ชันก็เท่ากับหนึ่งปีนะ หนึ่ง snapshot ก็เท่ากับหนึ่งเดือน หรือเปล่า ใครเล่น snapshot ก็ ฝากคอมเมนต์ด้วย ฮะซึ่งนะ ถ้าใครมี หนึ่งจุดสิบแปด นะ ผม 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 ผมจะเรียกว่า God ทันทีนะ เพราะมันจะมีอะไรใหม่ๆเยอะนะแล้วก็ ปรับปรุงอะไรนิดหน่อย ถามที่ผมรู้คืออะไรนะ ไปดูข้อมูลจาก YouTube ไง เคยดู YouTube บ้างเปล่าอ่ะ <laughs> เคยดู YouTube บ้างเปล่าอ่ะ เฮ้ย ไก่ เอ้ย ไก่ ไหมครับ ไก่ โอ้โห เพลงดักแก่เว้ย เพลงดักแก่เว้ย เพลงดักแก่ ไก่แก่ ไก่ไหมครับ ไก่ โอ้โห เพลงรุ่นพ่อ เพลงรุ่นพ่อ สี่สิบปี เพลงนี้นี่ โอ้ ไก่ไหมครับ ไก่ ไม่กินไก่ เอาครับไก่ กินไก่ แล้วขนนกนี่นะ เอาเฮ้ย กินไก่ติดพิษเหรอ กินไก่ติดพิษด้านโภชนาการ อ๋อ เนื้อไก่ดิบ เนื้อไก่ดิบนะทุกคน เนื้อไก่ดิบอะ เคยเห็นเนื้อไก่ดิบป่ะทุกคน คือมันจะมีพยาธิใช่ไหม เกม Minecraft มีพยาธิด้วย เกม Minecraft มีพยาธิด้วยเหรอทุกคน เออ แบบทุกคนดูดิ ภูเขามันจะสูง ตะกะ ใช่ไหมครับ ใช้ตะกะอะไรคิด ตะกะว่าอวกาศอยู่ไม่เกือบ อยู่ อยู่แค่เอื้อมมือ ใช่ เอื้อมมือแค่นิดเดียวอะ ไปอวกาศได้ นี่คือสิ่งที่เขาเรียกว่าอวกาศสินะ โอ้ โอเค อวกาศจริงๆด้วย โอ้ คือพอดีแบบอยู่ในน้ำอะอยากอาบน้ำอะไรแบบนั้นอะ ซึ่งนะ ซึ่งนะ นอกจากภูเขาใหม่แล้วก็ถ้ำใหญ่ถ้ำใหม่ด้วยนะ มันยังมี สิ่งของใหม่นะ ที่ผมได้ไปโชว์ในคลิปที่แล้วนะ ก็คือไอ้นี่นี่ ไอ้นี่นะ จริงๆมันจะเพิ่มมา part สอง แต่ผมเปิดไอ้คลิป and Cave and Cliff นะทุกคน ซึ่งถามว่า cave cave ทุกคนคงรู้มันแปลว่าถ้ำแต่ cliff นะ มันแปลว่าอะไร cliff แปลว่าหน้าผานะทุกคน cliff แปลว่าหน้าผา cave แปลว่าถ้ำทุกคน Lush Cave ก็คือถ้ำเขียวชอุ่ม Dripstone Cave ก็คือหินงอก ก็คือ ถ้ำหินงอกหินย้อยฮะ ก็คือ ก็คือแปลตรงตัวคือถ้ำนะ ถ้าถาม ถ้าถามว่า ว่าผมอยาก ผมอยากสร้างบ้านที่ไหนมากที่สุด ก็คือที่ cave นะ ซึ่งถ้าผมจะเรียกถ้ำผมจะไม่เรียกถ้ำปกตินะ ผมจะเรียก cave ไปเลยนะ อย่างเช่นนะ อยากสร้างบ้านใน cave แล้วคุณก็คงรู้จักขนม ขนมนะที่เคยที่ชอบขายที่โรงเรียน เออใช่ มันก็คือ cave นะ เป็น cave นะ cave ไม่ได้หมายถึงถ้ำนะ เป็น cave ที่หมายถึงเอิมขนมชนิดหนึ่ง เอ่อ ที่มีไส้ต่างๆ อย่างเช่นไส้ไส้กรอกใช่ไหมไส้ไข่เออนะ ผมชอบกินไส้ไข่ แล้วผมก็ไม่อยากกินแล้วเพราะมันไม่อร่อย เพราะมันไม่ค่อยอร่อยแล้วตอนเนี้ย เออ แต่อาหารส่วนตัวที่ผมชอบนะ ผมชอบโรตี เพราะโรตีมันอร่อยกว่าเคฟ ใช่ คืออีก เนี่ยนะ ถ้าพูดถึงเคฟแล้วเนี่ย พูดถึงโตเกียวไม่ได้นะ พูดเรื่องอาหารและพูดเรื่องอาหารอีกดีกว่า นะ อีโตเกียวนะ มันก็จะอร่อยมากนะครับ ยิ่งเป็นโตเกียวใส่ไข่นะ มันจะมีโตเกียวไส้หนึ่งเว้ยที่ทุกคนนะ อาจจะเคยกินนะ หรือไม่เคยกินนะ ก็คือโตเกียวไส้ไข่นะ โตเกียวไข่เนี้ย มันไม่มีไส้เว้ย แต่มันเอาไปทอดกับไข่ สมัยนั้นอะผมซื้อเป็นชิ้นใหญ่เลย ตอนนั้นอะผมซื้อเป็นชิ้นใหญ่เลยเว้ย เออพูดพร่ำทำไมผมชอบพูดพร่ำอย่างนี้ โอเค คลิปนี้นะ ก็ขอจบคลิปไปแล้วนะ แบบไม่เข้าเรื่อง ไป เดี๋ยวผมให้เครดิตคุณไทม์ทีวีนะครับ หนึ่งสอง อู้